สวัสดีค่ะ
นี่ครับคราวที่แล้วเขาลืม memory นะครับคราวนี้เขาลืมวัตถุดิบ
พี่ น้องขับรถอะจนถึงบ้านพี่แล้วอะน้องคิดตลอดทางเลยว่าน้องลืมอะไรหรือเปล่าวะแต่ว่าไม่ลืมกล้องนะคะ แล้วก็ไม่ลืมเมมด้วยนะคะ
มันคือสิ่งที่คุณไม่ควรลืม
ขอเติมแป้ง
ไม่ต้องมาขอเติมแล้วมันไม่ทันแล้วสาสวัสดีนี่คือเจนนี่ป่ะ
ค่ะพี่ป๊อปใช่ค่ะเจนนี่เองค่ะ
ไปไหนกันเนี่ยเที่ยวไหน
มาไหว้พระค่ะมาไหว้พระที่ดอยคำ
ฉันได้อันนี้ละอันนี้คือพานิปุริใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ป๊อปใช่
เดี๋ยวนะมันมีผ้าอะไรมาด้วยวะเนี่ย
แม่แถมให้แม่แถมให้แม่แถมไปให้พี่โอ๊ตค่ะ
อ๋อ
จบเลย
ไม่ฝากให้ไปโอ๊ต
ให้พี่ป๊อปให้พี่ป๊อป
มันต้องทำยังไงอ่ะอันเนี้ย
คุมคอเลยพันคอเลยค่ะพันแน่น
คุมคอ
พันแน่นๆด้วยเหรอโอ้โหอยู่ดีก็มีคอสตูมว่ะแล้วก็อันนี้พานิปุริ
ๆมันจะได้ล็อก อ่าเนี่ยแหละค่ะ
และนี้คือข้างในมันจะเป็นอะไรอ่ะ
มีแป้งนะคะในนั้นห้าสิบแผ่นแล้วก็จะมีน้ำจิ้มเนี่ยไอตัวสีแดง
มีแป้งห้าสิบแผ่น
อ๋อ นี่ไง นี่ไงพี่ มัน มันจะเป็นกลมๆได้ยังไงอ่ะ
เออทำไงอ่ะ
ก็ต้องไปทอดนะคะไปทอดในน้ำมันแล้วมันก็จะพองมันจะขึ้นมาเป็นกลมๆให้เลยค่ะใช่
ทอดแล้วมันจะออกมาเป็นกลมๆเลยเหรอ
ใช่ปาฏิหาริย์มีจริง
ปาฏิหาริย์จริง
มันจะขึ้น แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้สามอันเนี่ยค่ะแล้วผงน้ำซอสสาระแหน่สาระแหน่ยี่หร่า
อุ้ย
เธอด่าฉันเหรอ
ๆเฮ้ย
สาระแหน่ไว้เอง
อ๋อสาระแหน่สาระแหน่แล้วมันเออทำไงอ่ะ
เออ
เขาจะออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่
โอ้ได้เลยเดี๋ยวลอง
กลัวพี่ทำพังก็เลยให้มาสองอันเลย
น้อง พี่ไม่ได้ห่วงเรื่องทำพังตอนนี้พี่ห่วงเรื่องทำไม่เป็นมากกว่านี่แล้ว Prim ไปเตรียมซื้อแป้งโรตีมาเขาบอกว่าอันนี้เป็นแป้งโรตีที่แบบสำเร็จรูปเลย
อันนี้
อันนี้ยากนะอันนี้ต้องเอามากลิ้งนวด
น้ำ
เอายากซะแล้วไอ้สิ่งที่เราคิดว่าง่ายที่สุดน่ะ
อีกอันนี้มันเป็นแป้งโรตีเลยเป็นแป้ง
เดี๋ยวไว้เจอกันนะนามัสเต
ยินดีมากเลยสวัสดีค่ะขอฝากร้านด้วยนะคะ
นามัสเตอ้าวไหนฝากร้านที่ฝากร้าน
ฝากร้านที่เชียงใหม่นะคะปานิปุรีก็คือเราทำให้กินได้เลยไม่ต้องมานั่งทอดเองนะคะ
โอ๊ย
<laughs>
และทำไมไม่ทำไมไม่มาบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณนะคะสวัสดี
บ๊ายบายครับ
สรุป recap ดิว่าเมื่อกี้เราได้อะไรบ้าง
ของสำเร็จรูปของอินเดียเท่าที่กูเจอมาเนี่ยแม่งไม่มีอันไหนสำเร็จรูปจริงๆ
<laughs>
พี่ แล้วพี่กลัวอะไรล่ะ พี่มีผู้ช่วย
นี่ ผมน่าชอบ costume เขาจริงๆวันเนี้ย
ตึง พี่
นี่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 
แต่ว่าอันนี้เข้าใจตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าอาหารอินเดียเนี่ยเป็นอาหารที่ผมดูสตรีทฟู้ดอินเดียมาเรื่อยๆเนี่ยนะไม่มีอาหารไหนเสร็จในแบบสามขั้นตอนไม่เหมือนแบบผัดกะเพราที่แบบเราโยนผัดผัดผัดขึ้นวันนั้นไม่เป็นไรวันนี้ลองดูครับสตรีทฟู้ดอาหารอินเดีย Goodbye
Yummy.
อันแรกนี่ผมจะทำปานีปูรีเพราะฉะนั้นผมจะต้มมันฝรั่งก่อน
เพราะว่าปกติจริงๆแล้วไส้มันเนี่ยเหมือนว่าเขาไม่ใช่มันฝรั่งปะ
มันฝรั่งแล้ว Indian street food คือมือต้องขยำ
นี่นี่
แล้วต้องแบบถึงพริกถึงขิงนี่อะไรครับเนี่ยนี่นี่แต่งตัวอินเดียของจริง
ขึ้นเสน่ห์ขึ้นเลยตรงมุ่งเลย
สมัยเด็กๆหนังอินเดียแม่งแม่งโอ้โหโด่งดังมากนะมึงตอนกูอยู่แบบป สี่ ป ห้า คนเข้าโรงหนังอินเดียนี่คือเข้าเป็นร้อยๆคนนะแล้วเวลาแบบดูหนังไปได้ครึ่งหนึ่งเขาจะมีวัฒนธรรมเขาคือต้องแบบมีการพักสิบห้านาทีแล้วออกมาซื้อป๊อปคอร์นซื้ออะไรเออแล้วก็ค่อยกลับไปดูจนถึงปัจจุบันนะมันไม่ใช่แค่บอลลีวูดแล้วนะเว้ยหนังอินเดียแม่งคือตอนนี้แม่ง
snack เหรอ
go ฮอลลีวูดแล้วการเขียนบทเขียนอะไรของเขาแม่งดีมากและตอนนี้สิ่งที่แบบโด่งดังในไทยมากๆคือสตรีทฟู้ดอินเดียวันนี้เลยมีโอกาสมาขอทำหน่อยพบกับจอย มุมไบ มึงน่าจะกดแปลภาษาผิดอะ ใส่ไปก่อนอย่าไปสนใจทำอาหารอินเดียเนี่ยคุณอย่าอ้อยอิงต้อง active ของจริง
เฮ้ยไม่เหมือนนี่
ไม่เหมือนเหรอตัวอี้มึง
นี่ดูชุดนี่
เหี้ย
เหยียบตรงไหน
เขาต้องแลบลิ้นด้วย
สูตรเด็ดร้านเฮีย ต้องเลียก่อนเท
ว้าย อันนี้คือทำน้ำไว้เพื่อใช้น้ำเย็นจัดเพื่อผสมกับน้ำจิ้มพูริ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 ด้านนู้น
ทีละเม็ดนะพี่
เฮ้ยเขาบอกใส่
ทีเดียวเลย
จริงเหรอ
นิ่งกิ๊บ
ก็เขาบอกว่าให้ใส่ตั้งแต่ยังไม่ร้อนได้ไหม
ทีละครึ่งก็ได้ค่ะพี่ทีละครึ่ง
เชียร์มาจริงวะ
ครับเขาบอกให้กดไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูรู้สึกว่ากูชนะแล้วว่ะตอนนี้
เราทำสำเร็จแล้วอ่ะ
จานเร็วโจอี้จาน
อุ้ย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 
เร็วเดี๋ยวไม่
มันใหญ่ไปแล้วเปล่ามันใหญ่ไปแล้วเปล่ามันพองขึ้นเรื่อยๆเลยไหมครับเนี่ยหรือว่าอาหารอินเดียมันคือทางของเราอะพี่
แค่กูทอดภูริเข้าไปเนี่ยมึงก็รู้สึกเป็นทางกูแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้มันช้อนชาใช่ไหมนี่แล้วก็น้ำตาลครับนิดนึงน้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
อ่าเมื่อกี้มึงอันนี้มึงบอกเป็นช้อนชาตอนนี้มันกลายเป็นช้อนโต๊ะแล้ว
ช้อนชา
เดี๋ยวมึงดูเขาซิกแพคนะเขา
เออ
นี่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 
เออเออ
เขาเพิ่งไปเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี มา
ฮะใช่เหรอ
เออ
ทุกคนต้องรอดูนะครับเพลงใหม่ของผม
พอจะบอก
ออกเมื่อไหร่ครับ
น่าจะเดือนหน้าครับ
หมายถึงออกจากแกรมมี่เมื่อไหร่ครับ
ผมกะปริมาณไปแล้วนี่น่าจะประมาณสี่ร้อยกรัมเท่าที่ผมไปเรียนทำอาหารมาจากอิตาลีนะ
ซึ่งมึงกำลังทำอาหารอินเดียมึงอยู่มึงรู้ตัวปะ ลองแค่นี้ก่อนก็ได้แล้วก็ยำยำยำ
ของแท้นี่หว่าของแท้ต้อง
อืมคุณคุณได้ดูสตรีทฟู้ดอินเดียมาจริงปะเนี่ย
เอามือเลยเหรอครับ
ใช่มึงล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ขออนุญาตล้างมือนะครับ
ล้างให้เห็นเลยเออ เอาเลยครับหยุมเลยครับ
นี่เลยมืออย่างเงี้ยใช่เลยโจอี้นี่แหละแม่ง
ของแท้น่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเงียบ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 
ฟัง
นี่แหละมันโอ้กูถึงแล้ว กูถึงสตรีทฟู๊ดอินเดียแล้ว
ถ้าสำเร็จเนี่ยแล้วแฟนคลับอยากกินเนี่ยโจอี้จะทำให้แฟนคลับกินไหม
แบบนี้ โอ้ผมทำให้ได้เลยครับสบายเลยครับ
ถ้ายอดวิวคลิปนี้นะครับทะลุยี่สิบล้านนะครับ
ไอ้ดารุหลานกูจัดให้เลยโรตีบายจ่อยมุมไบ
มาต่อคิวกันได้เลยได้กินทุกคน
Sven
อะไรอ่ะ
แป้งโรตีค่ะไม่ต้องทำแล้ว
มึงไม่เชื่อมั่นในลูกน้องมึงเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงมันกำลังทำอยู่
อะไรอ่ะ
ผมทำแป้งโรตีรอแล้วครับเนี่ย
เนี่ยแต่มึงถือโรตีสำเร็จรูปมาเนี่ยมึงแปลว่ามึงแบบมึงหมิ่นจ่อยมุมไบนะ
ดูหมิ่น ขอโทษไม่ตั้งใจ แต่ดูหน้าตามันก็
ดูมือดูมือก่อนมือมือมุมไบไหม
พี่แบงค์เพิ่มความจิ๋วมาแต่ค่ะ
แล้วก็
โจอี้กล้ามฝั่งนี้ขึ้นเลยอ่ะ
นี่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 ห้องน้ำไปทางไหนฮะ
แล้วพอพอทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหรือสามสิบนาทีครับทิ้งไว้แล้วก็ปิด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 ไอ้
ลงห้อง แบบ
ที่มันปิดไว้ครับ
อ่ะแล้วปิดดิ
อะไรปิดนะหน่อย
So many selling in the hell, so they get some money, hey, how, so we get the phone.
เดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่า handmade by จ่อยกับที่คุณแบงค์เขาซื้อมาเนี่ยอันไหนมันจะ work กว่ากัน
อืม
อืมโอ้โหเฮียใจกลางความเจ็บปวดอยู่ข้างในนี่เองกูเห็นก็ทำในนั้นไงว่ามันแบบต้องใช้มือไงนี่ใส่
ใช่เหรอใช้มือเลยเหรอ
chili powder ของอินเดีย
แป้งพริก
เออ
นี่ต้องใส่แบบนี้
น่าสนครับ
เฮ้ย
อันนี้กาลามาซาล่าค่ะ
เฮ้ย
พี่ใส่ด้วยเหรอ
ใส่
ไม่ไหวไหม
เกลือ ใช่ใส่เกลือสเต็กไปเลยเฮ้ยแต่ว่าที่ดูในสตรีทฟู้ดอะมันจะประมาณหน้าตาประมาณนี้เขาใส่แบบนี้ประมาณนี้
ได้มา
เฮ้ยอร่อยนะ
จริงเหรออ๋ออ๋อ
มีความแบบกะหรี่ปั๊บน่ะ
ใช่ครับแกงกะหรี่
เออเฮ้ยอร่อยอร่อย
โอเคตอนนี้ไส้เราเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ใส่เสร็จแล้วครับอันนี้สำเร็จรูปอันนี้ก็คือปาด
ก็คือมาหาแป้งเมื่อกี้นะ ที่พ่อมาเทตรงนี้ได้ไหม
ใช่ เขาบอกว่าลิตรนิดๆ
เอาเลยครับพี่บอกว่านวดนวดนวด
เยี่ยใจกูไม่ได้ว่ะกลัวคนด่ามันมีร้านที่เขาใช้แบบใช้มือใช้อะไรแหละอย่าเพิ่งเลยเดี๋ยว
ได้
YouTube จะติดแดงอย่างนี้นี่จะบอกคนดูนะว่าตอนนี้พวกเราติดอยู่นะติดอยู่ในความทรงจำนะเจอแบบมีม TikTok เข้าไปเนี่ยโอ้โหโดนลดการมองเห็นเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูอยู่ตอนนี้นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากแบบทำเออฝากคอมเมนต์หน่อยเพราะว่าตอนนี้โดนแบบเหมือนมัน
เรียบร้อย รีบแท็ก คอมเมนต์คอมเมนต์หน่อย
compress อยู่นะผมขอลองชิมอันแรกก่อนได้ไหม นี่ไงต้องนี่ต้องเอาออกงี้ถูกต้อง
อ๋อเอ้ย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 เหมือนเหมือนเหมือนพี่ตื่นเต้นแทนพี่ว่ะ
เฮ้ยมันต้องเอาลงงี้
ใช่อาจจะน้อยตักก็ยังดี
เฮ้ย
ตักเยอะเลย
ไม่ใช่บอกไม่ถูกว่ะ
อะไร
คือมันกินได้อะแต่ด้วยความเย็นอะ
แปลกไปเลย
มันเลยแบบแปลกอะ
เนี่ย
ผมอ่ะหายไปแป๊บเดียวน่ะกล้องมันฮีทอ่ะแล้วตายเลย
ตายเลย
ไม่แต่บางคนอาจจะมองว่าแบบเอ๊ะเราไม่สะอาดหรือเปล่าแต่บางทีมันต้องใช้มือนะ
มันก็ไม่ได้สะอาดหรอกแต่ว่ากูล้างมาแล้ว
เท่านั้นเอง
มันไม่เข้าไงส่วนผสมอ่ะ
no no action ที่น้อยไปนะผมว่ายึกยักเยอะๆยึกยักเยอะ
อ้าวผมเป็นคนโดนเหรอเนี่ยไม่ใช่ อร่อยมากเลยครับ
อันนี้คือหน้ากล้อง
กี่เปอร์เซ็นต์
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยกี่เปอร์เซ็นต์
มันยังเหมือนเดิมครับพี่บ๊อบ
ยังเหมือนเดิม อืม อันนี้เรากูคือดีสุด
อุณหภูมิมันใกล้เคียงกัน
อันนี้อันนี้กับอันนี้เหรอ
ถ้าไอตัวนี้กินได้นะกูก็ถือว่าทุกคนในโลกนี้แม่งต้องกินได้
ทำมาจากอะไรครับ
อันนี้เป็นไม่มีสัตว์เลย
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยครับเป็นผักล้วนๆมังสวิรัติครับอัสเรงกันเอาบ่ได้แต่เซ็งได้กับ
ใช้มือทำ
อินเดียสตี
โอ้อันนี้ยังน้อยนี่กูยังมีใช้ทัพพีนะ
ฉีกขี้เต่าด้วยอ่ะเฮ้ย
กี่คะแนน
คะแนนแย่หรือคะแนน
เต็มสิบเนี่ยได้กี่คะแนน
ติดลบติดลบ
ยี่ติดลบเลยเหรอทำไมกูกินได้วะ
มันอาจจะอร่อยก็ได้นะแค่แค่แค่ผมไม่ไม่ถนัดรสชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยเอา
ไอเดือนไอเดือน
ผมให้ผมให้สามแล้วกันสองจุดห้า
ไอ้เหี้ยน้อยยังวะ
เอาแล้วนะทุกคน
ลองผมยังไม่ได้สีพิมพ์
เร็วเร็วเร็วรีบกิน
เข้าไม่ถึงจริงๆเลย
อ่ะ จะทำ butter chicken แต่ว่ากินไก่ไม่ได้ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นเนื้อ
แล้วตอนนี้ครัวเหมือนครัวบ้านงานอะพี่
ถ้าผมถอยออกมาก็จะเห็นบรรยากาศนะครับมีงานบวชนะครับวันนี้
ทุกอย่างคือทดลองหมดเลยนะแต่ว่าพยายามทำให้มันกินได้เพราะไม่อยากให้มันแบบอยากให้มัน zero waste
ขิงกับข่ามันต่างกันยังไงอะ
ต่างตั้งแต่ชื่อแล้ว
แม่เคยสอนน้องว่าขิงอะถ้าเกิดไปซื้อให้ดูที่มือเราถ้ามือเรานั่นน่ะคือขิง
แง่งขิงเหรอนิ้วสั้น
ถ้ามือเรานั้นก็คือขิง
แม่บูลลี่ปะเนี่ยแม่บอกว่ามือเราสั้นเหมือนแง่งขิง
ให้หยิบขึ้นมาดูถ้าเหมือนนิ้วเราอะนั่นคือขิง
แล้วข่าล่ะ
ข่าก็จะอีกอันหนึ่ง
ผิดคุณน่ะเข้าใจผิดผิดอ่ะเวลาขิงนี่ยังไงนะผมนี่ที่สุด ที่สุด
เก่งที่สุด ใช่ครับ
อันนี้ก็ใส่ขิงซอยกระเทียมแล้วก็อันนี้ใส่ red chili powder masala butter chicken
พี่คิดว่าพี่ทำได้คนเดียวเหรอ
ฮะ
พี่
เดี๋ยวจ้ะ
นี่
อ่ะโต๊ะสอง
นี่เป็นไง
ยังไง
ถาด
แย่
Indian street food ยังครับใช่เดี๋ยวต้องลงนี้
เป็นหลักการ ไม่น่าหน่อย
อืม ใส่ผักไปเลยครับ หอมซอยหอมหัวใหญ่หอมแดงปกติเขาไม่ใส่หอมแดงในเมนูนี้นะแต่ว่าผมอยากได้ภาพที่ผมดูแบบสตรีทฟู้ดอ่ะก็เลยแบบใส่เข้าไปด้วย อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องหั่นหยาบไม่หยาบอะไรนะเพราะว่าเราจะต้องเอาลงไปปั่นอีกทีหนึ่ง butter chicken หรือ butter meat ของพวกเราเนี่ยช่องที่เราก๊อปมาเนี่ยเขาบอกว่ามันแปลว่าเป็นซอสละเอียดเนียนเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีการปั่น กะรัมมาซาล่า
อันเนี้ยมันไม่ใช่มาซาล่าธรรมดานะพี่
เป็น
กาลัมมาซาล่า
กะรัมมาซาล่าซึ่งมันจะเป็นรวมไปของอินเดียประมาณห้าชนิดซึ่งมีอะไรเดี๋ยวขึ้นให้
ไม่ต้อง
นี่ครับ อืมจริงๆวิปครีมเนี่ยจริงๆเขาใช้เป็นอันที่เป็นนมอ่ะแต่ว่าเราไม่มีเราก็ใช้นี้ได้
เอาเจียวเจียวเบรกเหรอ
เออมันเหมือนกันเหมือนกัน
ได้เหรอได้ ว้าว เชี่ย
มันจะนัวขึ้นไงนมเหมือนกันนี่เห็นไหม
เฮ้ยได้ว่ะได้จริง
นี่
อร่อย
ถ้าถามมาตราส่วนนะครับก็คือไม่มี <laughs> เมื่อกี้ก็คือแบบกะกะมั่วๆไปเลย
บางผมเอาเอาธรรมดาสักสองอันนี้ได้ครับ
เอาใส่ไข่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใส่ครับโอ้
ไม่ใส่ไข่นะ
ทำเนี้ยแปลกๆไง
ไม่ไม่ใส่ไข่นะ
บางเป็นอินเดียตอนไหน
เยี่ยมอนแล้วไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ว่าได้เอาน้ำมันทาตรงโต๊ะยัง
มันจะฟาดได้ไหม
แต่มันจะขาดหรือเปล่าไง
ใช่ครับ
เอาละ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 
ซีเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่เป็นแผ่นอ่ะมันต้องอย่างเงี้ย
ก็จะใหญ่
โอ้ยอันนี้มันขาดอ่ะ
เฮ้ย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 เฮ้
เอ้ ยเอ้ย
ย
ยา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 
อยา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 
ยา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 
มาในโรตีนี่มีทั้งโรตีที่คุณโจอี้เป็นคนทำนะครับคืออันนี้หน้าตาเขาน่าสงสารเหมือนกันนะครับแล้วก็โรตีที่ซื้อมาก็กูก็ว่าน่าสงสารไม่แพ้กันจริงๆโรตีแบบนี้ที่เป็นโฮลวีตเนี่ยจริงๆความด้านก็ประมาณนี้เขาก็มีนะจิ้มจึ๊ก บัตเตอร์บีฟ ถ้าถามมาตราส่วนนะครับก็คือไม่มีกะกะมั่วๆไปเลย ผมว่านี่ดีเลยไอ้นี่ก็ไม่ได้แย่ไอ้โจอี้มันถือว่ากินได้นะเนี่ย texture มันจะแบบระหว่างนานกับโรตีอยู่ระหว่างกันแล้วกันไม่รู้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่นี้ถือว่าเผ็ดร้อนเลยนะถ้าเราแบบเลเวลเผ็ดนี่ก็คือถ้ามุติคุณกินข้าวแกงกะหรี่โคโค่ก็คืออันนี้คือเลเวลห้า
โหจริงเหรอ
อืม
อืมอร่อยนะฮะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
อืมขึ้นฮีนฮีน ฮีนโจอี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
มันมีอาหารอินเดียเผ็ดๆเราต้องมีน้ำหวานเย็นๆน้ำมะนาวโซดาครับ
อย่าบอกนะ
เอาละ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เสียงเสียงเสียงมาเสียง
เฮ้ย
นี่นี่เออ
เฮ้ย
เอาละมึง เอาละเอาละเอาละ
นี่นี่นี่กูฉีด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 โอ้ยฟองฟอด
เฮ้ย
เออเออมันต้องมันต้องงี้แหละ
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ใส่มะนาวหรือยัง
ใส่มะนาว
ลืมลืมมะนาว
แล้วหันทำไม
โอ้
เออ
วุ่นวายชี้หายจริงๆในส่วนอินเดียเขาจะมีใส่สะระแหน่ด้วย ที่กูเห็น
ชนแก้วให้ด้วยเหรอ
คือมึงไม่คนไงความรู้สึกนี้ผมไม่เคยเจอในแบบ fine dining มาก่อนเลยครับคือตอนกินเข้าไปคำแรกอ่ะมันความรู้สึกหนึ่งมันเปรี้ยวๆพอผมสัมผัสถึงก้นมันเมื่อไหร่โอ้โหไอ้เหี้ยหวานหวานไตขมิบเลย คนดูทางบ้านถามว่าทำเพื่อ แต่ให้ได้บรรยากาศเหมือนแบบอินเดียกูว่าภาพรวมบรรยากาศแม่งดีวันนี้ถือว่า fulfill ความรู้สึกกูมากเลยหลังจากที่กูแบบตามหาความรู้สึกนี้มานานจะไปกินที่ร้านอินเดียตอนนี้ก็ไม่ค่อยกล้าไป อืมกลายเป็นว่าชอบ texture ของอันที่ไอโจอี้เป็นคนทำมากกว่าอันสำเร็จรูปอีกนะมันด้านกว่ามันเป็น texture แบบนานอะหลังจากที่ fail ไปจากน้องปองกูลยอดก๊อป TikTok ภาคสองครั้งนี้เรากลับมาแล้วครับทุกคนสตรีทฟู้ดอินเดียผมถือว่านี่ประสบความสำเร็จมากปานีปูรีนี่ผมก็ชื่นชอบในบรรยากาศการทำของเขา
ผมอ่ะหายไปแป๊บเดียวน่ะกล้องมันฮีทอ่ะแล้วตายเลย
แต่ว่าเรื่องรสชาติอ่ะบางทีมันยังไม่ถึงเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่เป็นน้ำแล้วมันเย็นอ่ะที่เป็นของคาวแล้วมันกินแบบเย็นอ่ะแต่ว่าไม่ได้แย่ยังรู้สึกว่าให้คะแนนห้าคะแนนได้อ่ะแล้วบอกทุกคนนะว่าถ้าแบบถ้าไปซื้อของของร้านอินเดียที่ที่น้องไปติดต่อซื้อฟังเขาให้ละเอียดนะ คือเขาบอกว่ามาถึงนี่สำเร็จรูปเลยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะไม่มีอะไรสำเร็จรูปสำหรับอาหารอินเดียขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของปองกูลยี่สิบสี่บอกว่า เพราะว่าเราดันไปใช้คลิป TikTok มาแล้วโดนแบนนะยังไงตอนนี้ยอดดูมันอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้วก็ฝากคอมเมนต์มานะครับทุกคนเจอกันบาย